พี่เลี้ยงไม่ขึ้นนะครับพี่เลี้ยงไม่ขึ้นนะครับทั้งสองฝั่งนะครับพี่เลี้ยงไม่ขึ้นนะครับ โอ้เป็นยังไงอาจารย์ลุงสุริยาอาจารย์วันนี้เป็นยัง โอ้โหหมดยกที่สี่นะครับ ดูบรรยากาศตัวด้านซ้ายครับบังหน้ากล้องนะครับ โอ้ ไม่น่าเชื่อครับ ถือว่าน้ำลายเหนียวคอครับ อ้าวหมดยกหมดยกสุดท้ายครับ
หมดยกสุดท้ายครับ
หมดยกสุดท้ายครับ
รอรุ้นที่คะแนนนะฮะ จบแบบไหนฮะ กรรมการธีรวุฒิกาแดงก็บนเวทีนะ รับใบคะแนนจากกรรมการข้างล่าง ใบสุดท้ายไปฝั่งไหนครับ ชูสองข้างนะฮะ กินกันไม่ลงนะครับไปเชียงใหม่นะฮะ
เสมอกันไปครับเสมอกันไป